สวัสดีครับผมวันนี้แนะนำตู้ลำโพงนะฮะ เป็นตู้เสียงกลางนะครับ mid high นะครับ สิบห้า นิ้วนะครับสองคูณสองนะครับ เป็นตู้ สิบห้า นิ้วสองคูณสองใส่ดอก สิบห้า นิ้วได้ สิบสอง นิ้วได้นะครับ ใบละ สอง ดอกนะครับ แล้วก็ ข้างในเป็นแหลมดี ใส่ ดี เจ็ดห้าศูนย์ ได้นะครับ ใส่ ตองแปดได้นะครับ ปากโหลดฮอนนะครับนี่ครับ ปากเป็นโหลดฮอนนะครับ หล่อเรซินนะครับไฟเบอร์นะครับนี่ครับ หายากนะครับ รุ่นนี้ นี่ครับหนึ่งใบก็ สวยๆเลยนะครับ ฮอนโหลดนะครับฮอนโหลด นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ มีแปดใบนะครับ มีดอกพร้อมนะครับ ดอกที่ใส่อยู่เป็นดอกของ P Audio นะครับนี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ตู้ที่สามารถแขวนได้ตั้งได้นะครับ ใส่ลอกยกห้อยแขวนได้เลยนะครับ แยกอิสระกลางกับแหลมออกจากกันนะครับ นะครับ สลักสำหรับจุดใส่สลักนะครับ บริเวณด้านหน้าก็คือใส่ตะแกรงนะครับ ใส่ตะแกรงไว้อย่างดี นะครับนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับผม สวัสดีครับ